คุณผู้ชมครับ ซอยโชคชัยสี่ปากซอยติดถนนลาดพร้าวนะครับ ท้ายซอยนะไปเชื่อมกับวังหินครับ แล้วก็ทะลุไปได้อีกหลายต่อหลายซอยเลยนะครับคุณผู้ชม ซอยเนี้ยไม่ได้ยาวมากอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยหลากหลายสรรพสิ่ง everything for you จริงๆ ใครที่อยากจะเรียนเรื่องของ music เรียนดนตรีนะครับ มาที่ซอยนี้เลย เพราะว่าเขามีสถานที่ที่สอนกันแบบว่า ไม่เปลืองงบประมาณในกระเป๋าคือแปลว่าถูกมาก
เสียงเสียงเสียง
ไหมเห็นไหมเห็นไหมอ้ายคุณตายสวัสดี
สวัสดีคร
อาจารย์สวัสดีครับ
ับสวัสดี ที่นี่เป็นแหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีชีวิตของกทมก็เรามีการเรียนการสอนตั้งแต่ดนตรีไทยนะฮะดนตรีสากลแล้วก็นาฏศิลป์สอนเด็กๆฮะก็คือมีเยาวชนตั้งแต่อายุแปดขวบจนถึงชั้นมัธยมหกฮะ
เด็กเด็กแบบนี้ได้ไหม
อ่าอันนี้กำลังทำโครงการอยู่ครับ
ที่นี่เปิดสอนฟรีคุณผู้ชม จริงๆ แต่ขอนะ นิดนึงเก็บค่าบำรุงรักษาได้ไหมล่ะ ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้แพงหรอกเดือนละแค่สองร้อยบาท ขอแค่นั้นถูกมาก สถานที่เขาก็ดีดีร่มรื่นมากๆเลยคุณผู้ชม
คือเราชอบแต่ธรรมชาติเนี่ยนี่ต้นมะปรางนี่ต้นส้มโอนะอย่างเงี้ยมีลูก
สบายไหมป๊อปปี้สบายไหม
สบาย
เวลาเราเข้ามาเราจะเหมือนรู้สึกว่าเราอยู่ต่างจังหวัด
โอ
ฮะ
้
เหมือนกับว่า
ใช่
ใช่
ทั้งที่เป็นพื้นที่ในกรุงเทพอะไร
ใช่ อันนี้
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียนนานยังครู
อ่ากลุ่มนี้ได้สักประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนะ
เขาไม่อยากเรียนเดี๋ยวส่งมาที่นี่เลยไม่หนวกหูฉันที่บ้านด้วยแต่
แม่
เดี๋ยวผมพา
ห้องข้างๆครูต่ายคะ
ห้องเป็นห้องไวโอลินกับห้องเปียโนครับ
กำลังง้องแงงง้องแงงอะไรกันคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ว้าวรู้แล้ว
อย่างนี้ต้องกี่ขวบถึงจะเริ่มเรียนได้
เก่งเก่ง
จริงก็สี่ขวบครับสามสี่ขวบ
สี่ขวบนี่มาได้เลยถ้าเขาถ้าเขาชอบใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากลูกขอบคุณนะคะ
โอ้อันนี้เป็นสกิล อันนี้อันนี้อันนี้เขานี่
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เปียโนค่ะอันนี้เปียโน
ฝึกเปียโน
อันนี้ฝึกเดียว
เป็นเดี่ยว
นี่ ผู้สมาธิ ซ้ายขวาเลยอ่ะ
เขินเขิน
เรารู้แล้วเราจะให้บ๊อบบี้มาเรียนที่นี่แล้วก็มาเรียนกับน้องเขานี่แหละ
ฉันเป็นครูเลยอาจารย์เลย
เนี่ยได้ยินเสียงมาแล้วมาแล้ว อินอินอิน เอามาไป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 ดูอีกห้องนึง
ไม่ได้มีแต่เครื่องดนตรีสากลนะคุณผู้ชมครับที่ดีและเด็ดไปกว่านั้นก็คือเขามีดนตรีไทยด้วยเตรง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  <laughs> สอนให้
เด็กๆเก่งมากค่ะอุ้ยอยากจะเข้าไปกอดทุกคนเลยเพราะว่าเล่นได้ตั้งเป็นเพลง
ใช่
เดี๋ยว
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
แยกแยกวงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เด็กๆขอบคุณค่ะ นาน
อันนี้เป็นห้องเรียนสำหรับเรียนนาฏศิลป์ไทยไทยใช่ใช่ใช่
รำไทยโอ้อันนี้แมนขนาดเลยรำรำ
เดี๋ยวจะพาเขาไปดู
เออ
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเป็นนักเรียนด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ว่าถ้าเรา
ยืนขึ้น ขาเท้า
ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแน่นาย ขอ ชีวิตแลกกาย ใต้เบื้องพระบาทอยู่
ยืนเป็นว่า ข้างขวา เดินเป็นวงกลม ไปวิ่งเข้าที่ เก่งมาก
อันนี้คือเน้นพิเศษค่ะจากกลุ่มแล้วเขาน้องเขาจะเรียนแยกต่างหากเป็นของโรงเรียนเพิ่ม
ใช่
อ๋อคือเขาตั้งใจเลยใช่ไหม
คือเขาแยกจากเพื่อน ใช่
เขากี่ขวบคะกี่ขวบลูก
ค่ะ จะห้าขวบ
ห้าขวบยังไม่ห้าเต็มเลย
พี่น้องแหม่มของเราโชว์รำไปแล้วคุณผู้ชมครับคราวนี้มาดูสามีที่แหลมมากๆของเธอ <laughs> พี่บ๊อบบี้ของเราครับเขาจะโชว์แต่คุณพี่เขามารอบนี้เลือกโชว์ตีฆ้องครับมันจะเป็นยังไง
นั่งยังลำบากเลย
โอเค โอเค
ก่อนอื่นแล้วก็ ต้องไหว้ว่าจะมีครูประจำเครื่อง นะฮะลองอาจารย์
ไว้คือไว้คือไว้คือลาลา
ครับ ลา ลาลา
ถึงซอนซอน
ซอนซอนซอน
เออซอนซอน
ที ทีมีมี
ทีมีมี
ฮะ ทีมีมี เล มี ซอน มี เล โด ครับ
ผมมุนตุยเลยตอนนี้ผม
ไอ้บ๊อบบี้เข้าไปแต่ไหลแล้วมือเอออย่างนั้น
แล้วต้องมองด้วยอ๋อโอเค เออแมนต้องเรียนบ้าง สอนมีมีสอนมีมีสอนมีมีเป็นทีมเป็นทีมเป็นทีม
บ๊อบบี้ ฉันตีเป็นแล้ว
มาเดี๋ยวนี้ มีนวดด้วยนะ จริงเปล่านี่มันเป็นอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นเพลง
ตัวเองไม่รู้เพลงมันมีกี่เพลงมีเป็นล้านเพลง
ตรงมีมีมีตรงมีมี ตรงมีมี
ไม่มีเป็นเป็นมีเป็นล้านเพลงหนุนบ๊อบบี้ ต้องมีสักเพลงแหละโดน
อันนี้เป็นเพลง ไม่ไปไม่เป็นเพลงแล้วไม่เป็นเพลงแล้ว ขึ้นดีใช่
มีเสน่ห์ไหม
มีเสน่ห์มันเสียงไม่ไม่เหมือน
ใช่ใช่เสียงเขาจะเป็นเขาจะเป็น
สมกลอะใช่ไหม
ไม่เหมือนเพลงสากลจะ
เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
ไม่เหมือนรู้สึกแบบ
เพราะ
เปิดเพลงนั้นมันแบบ antique เลยอะ
อ๋อ
ยองสมแบบเนดีเลย
เออ
อ๋อฮะฮะ
ใช่ไหมแบบสมัยโบราณ
กวีภพเลยใช่ไหมกวีภพเลยใช่ไหม
มีพบเลยเขาออกกระจกเลยใช่ป่ะไม่มีอันนี้เหรอ
อ๋อซอ
ซอ ซอซอ
ซอซอก็จะมี
สนใจมากอยากเรียนก็ไปกันได้เลยนะครับอย่ามัวลีลอลีลากันอยู่นะครับที่นี่รู้จักกันในนามของสภาวัฒนธรรมเขตลาดพร้าวหรือโรงเรียนสุธีรัตนชัยสังคีตศิลป์นะครับคุณผู้ชมครับไป search หาข้อมูลดูด่วนจีใครสนใจพาลูกหลานไปเรียนกันได้ก็ไปกันเลยนะฮะช่วงหน้าครับมีเด็ดกว่านี้ดนตรีในสวนครับรอคุณผู้ชมอยู่
คู่เลิฟตะลอนทัวร์